สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า เป็นจั่งใดกันแน่น้อค่ะพี่น้อง สำหรับงวดที่ผ่านมา สอบผ่านกันบ่จ้า ส่วนแม่เจ สอบตกเด้อจ้าพี่น้องจ้า ตกฮ้าน หมอลำตกฮ้านเนาะค่ะ ไปต่อกันจ้าพี่น้อง สำหรับพี่น้องคนคอหวยเนาะค่ะ คนที่มักตัวเลขเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักปล่อยผ่านเด้อจ้า ไข้หวัดบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ตากแต่ฝนหลาย พี่น้องก็ดูแลสุขภาพแหน่เด้อจ้า บ่เว้าหลายยายห่างจ้า พี่น้องจ้า ไปรับชมแนวทางกับแม่เจเลยเนาะจ้า หลายสำนักหลายอาจารย์ก็หลุดกันเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาจ้าพี่น้องคะ 16 ตุลาคม 66 นะคะ อันนี้สิเป็นแนวทางของอาจารย์ดุ่ยภรัญเด้อจ้า 915 935 985 เนาะค่ะ เน้น 915 และ 985 ตัวตัดสองตัวก็มี 15 85 35 และ 95 จ้า จดแคปหน้าจอเก็บไปพิจารณากันเด้อจ้าพี่น้อง ตรงใจกะจั่งจัดเนาะค่ะ บ่มักปล่อยผ่านเด้อจ้า ขึ้นฟ้าติดลมบน @สวนแตงจ้า พี่น้องจ้า 16 ตุลาคมเนาะค่ะ 724 372 423 172 610 สองตัว 01 05 07 15 23 24 และ 27 ขึ้นฟ้าติดลมบน @สวนแตงค่ะ มาได้ทั้งเหนือและใต้ แอดโกจ้า พี่น้องจ้า 67 68 77 และ 78 จ้า ส่วนใบน้ำเงินนี่หลุดเด้อค่ะ งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะจ้าพี่น้อง งวดนี้ค่ะ ชุดสองตัวเนาะค่ะ 54 64 74 57 67 77 เน้น 54 และ 77 เด้อจ้า รวยๆ กันจ้า ต่อที่แอดวิเนาะค่ะ สำหรับงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ 16 ตุลาคมเนาะค่ะ เด่นบน 1 รอง 3 และ 8 คู่โต๊ดบน 13 18 38 36 เด่นล่าง 2 รอง 1 และ 0 คู่ล่าง 21 20 10 และ 17 ดับบนที่ 7 แนวทางแอดวิจ้า ที่แนวทางแอดสุยจ้าพี่น้องคะ 16 ตุลาคมเนาะค่ะ 50 53 58 80 83 03 งวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะ ต่อกันที่แนวทางแอดก่อนเนาะค่ะ ชุดแรก หวยออกวันจันทร์เด้อจ้า ขึ้น 2 ค่ำเนาะค่ะ เด่นที่ 8 และ 9 เด้อจ้า ตัวเจาะเนาะค่ะ 85 และ 94 เนาะจ้า ต่อที่แอดเอื้อยหล้าเนาะค่ะ 16 ตุลาคม งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ตัวเน้น 03 จ้าพี่น้อง ก็ออก 02 เนาะจ้า บนวิ่งที่ 4 264 364 564 ล่างวิ่งที่ 2 24 27 28 แล้วก็ตัดเลนสองตัว 64 เด้อจ้า บนเด้อจ้า แอดเอื้อยหล้าเนาะค่ะ เบิ่งสายวิ่ง ตจว. มนุษย์ล่าฝัน แอดน้ำนองจ้า บนและล่างเนาะค่ะ 8 เด้อจ้าพี่น้องค่ะ แล่นลูดไปโลดเนาะค่ะ ออกกำลังกายกันไปเลย รูดที่ 8 จ้า พี่น้องจ้า บนล่างเด้อจ้า สำหรับนักวิ่งเนาะค่ะ ที่แนวทางแอดใต้ฟ้าเนาะค่ะ รัฐบาลไทย 16 ตุลาเด้อจ้า 42 45 64 47 และ 49 วิ่งรูด 4 เนาะค่ะ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์กะ ส่วนมากสิเห็นให้ 8 กับ 9 เด้อจ้าพี่น้อง มี 7 มี 8 มี 9 เนาะค่ะ แต่ว่าแอดใต้ฟ้าเพิ่นให้ 4 เนาะจ้า ท้ายที่บ้านไผ่เมืองพลเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาเพิ่นเจาะเข้าที่ 02 เด้อจ้า งวดนี้ค่ะ 16 ตุลาคมเนาะค่ะ 53 54 57 58 63 64 67 และ 68 เนาะค่ะ บ้านไผ่เมืองพลนะคะ ชื่นชอบก็จดแคปหน้าจอ เก็บไปพิจารณาหรือไปหาลอตเตอรี่กันเด้อจ้าพี่น้อง ในแอปเป๋าตังก็เปิดแล้วเนาะค่ะ แม่เจก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า ขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดี เฮงๆ หมานๆ เด้อจ้า อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆ รวยๆ เนาะค่ะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ